สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเดินทางเยือนประเทศสิงคโปร์อย่างเป็นทางการ ในวันที่ 4-6 มิถุนายนนี้ ในโอกาสที่ไทยสิงคโปร์สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตครบ 50 ปีค่ะ พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เข้าเยี่ยมคารวะนายลีเซียนลุง นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ที่ทำเนียบประธานาธิบดีสิงคโปร์ซึ่งนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์แสดงความยินดีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของไทย จะเดินทางเยือนสิงคโปร์อย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ 11-12 มิถุนายนนี้ นอกจากนี้พลเอกธนศักดิ์ยังเข้าพบหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกฎหมายของสิงคโปร์ด้วย โดยทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะส่งเสริมความร่วมมือด้านการข่าว เพื่อต่อต้านภัยจากแนวคิดสุดโต่งและการก่อการร้ายระหว่างประเทศและยินดีที่จะขยายความร่วมมือด้านการค้าและการลงทุน การท่องเที่ยว ความมั่นคงและการทหาร ซึ่งพลเอกธนศักดิ์แสดงความยินดีที่สิงคโปร์มีความเชื่อมั่นในศักยภาพทางเศรษฐกิจของไทย และเชิญชวนให้สิงคโปร์ลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษ รวมทั้งโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อส่งเสริมความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจและคมนาคมของประเทศค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติส่งเรื่องการถอดยศพันตำรวจโททักษิณชินวัตรกลับไปให้คณะกรรมการถอดยศข้าราชการตำรวจ เพื่อให้ทำเอกสารประกอบให้ครบถ้วนก่อนเสนอใหม่อีกครั้งค่ะ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงความคืบหน้าการดำเนินการถอดยศของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีว่าพลตำรวจเอกชัยยะสิริอัมพันธ์กุลที่ปรึกษาสัญญาบัตร10ในฐานะประธานคณะกรรมการถอดยศข้าราชการตำรวจได้ส่งเรื่องมาพิจารณาแล้วเมื่อวานนี้แต่เจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายตรวจสอบพบว่าเอกสารยังไม่ครบถ้วน เนื่องจากหลักการว่าด้วยการถอดยศตำรวจปี 2557 ระบุว่าต้องเข้าองค์ประกอบ 2 ประการ คือมีพฤติกรรมสมควรเสนอให้มีการถอดยศ และพฤติการของบุคคลนั้นไม่สมควรให้ดำรงยศตำรวจ แต่จากเอกสารที่ส่งมานั้นคณะกรรมการให้ความเห็นเพียงองค์ประกอบที่ 1 จึงส่งเรื่องกลับไปเพื่อให้ทำเอกสารองค์ประกอบในส่วนที่ 2 ก่อนเสนอกลับมาอีกครั้งในวันที่ 11 มิถุนายนนี้ หากองค์ประกอบและเอกสารครบถ้วนจะลงนามและนำเสนอต่อรองนายกรัฐมนตรีทันทีค่ะ
อีกหนึ่งองค์ประกอบ ผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโต้แย้งหรือจะปฏิเสธและเรื่องเวลาที่จะบอกว่าไปยื้อยังไงผมสั่งให้เสนอภายในวันที่ 11 ที่จริงผมควรจะสั่งไปใน3วันด้วยซ้ำแต่ว่ามันก็ดู เกินไปในการทำงานถ้า3วันเดี๋ยวว่าทำไมให้ผม3วันผมทำไม่ทันเอาไป7วัน
ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศค่ะเกาหลีใต้เตรียมจัดส่งกล้องตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายให้แก่เกาหลีเหนือตามคำร้องขอท่ามกลางการแพร่ระบาดของโรคเมอร์สค่ะ กระทรวงรวมชาติของเกาหลีใต้แถลงวันนี้ว่ารัฐบาลเตรียมจัดส่งกล้องตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายให้แก่เกาหลีเหนือหลังจากเกาหลีเหนือได้ร้องขอมาสำหรับใช้ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของคนงานชาวเกาหลีใต้ที่เดินทางข้ามพรมแดนเข้ามาทำงานในนิคมอุตสาหกรรมแกซองซึ่งเป็นโครงการที่ดำเนินการร่วมกันระหว่างสองชาติเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เพิ่มมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสเมอร์สหรือไวรัสโคโรนาสายพันธุ์กลุ่มอาการโรคทางเดินหายใจตะวันออกกลางโดยเกาหลีใต้ยืนยันในวันนี้ว่ามีผู้เสียชีวิตคนที่ 4 จากโรคนี้และพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก 5 คนทำให้ยอดผู้ป่วยโรคเมอร์สในประเทศเพิ่มเป็น 41 คนแล้วเมื่อหลายเดือนก่อนรัฐบาลเกาหลีใต้ได้จัดส่งกล้องตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายให้เกาหลีเหนือไปแล้ว 3 เครื่องสำหรับคัดกรองคนงานในนิคมอุตสาหกรรมดังกล่าวขณะกำลังมีการระบาดของโรคอีโบลาค่ะ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงช่วงนี้นะคะรับชมข่าวได้อีกครั้งในเวลา 15 นาฬิกาสวัสดีค่ะ
ค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ข้อที่ 3 กตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์ ข้อที่ 4 ใฝ่หาความรู้ หมั่นศึกษาเล่าเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม
เรามีกรรมเป็นของของตน เราทำดีจักได้ดีเราทำชั่วจักได้ชั่ว แต่ว่า